BYD Seal 5 นะครับ DM-i Super Hybrid ถ้าถามว่าไซส์รถใกล้ไหมไม่ใกล้ คันนี้ใหญ่กว่า อยากได้ความแรงมาเมื่อไหร่ก็กดได้นะครับแรงบิด 300 นิวตันเมตรมาใส่ในรถสไตล์นี้ถือว่าโหใช้ได้เลย จะเติมนะครับให้น้ำมันจนถึงคอเลยนะฮะ เท่ากับ โอ้โหทริปนี้ครับ Super Hybrid คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ มาครับมาขับบน BYD Seal 5 นะครับ DM-i Super Hybrid โอ้โหทำไมชื่อยาวยาว ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวอัมพวานะครับกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพโดยจะใช้เส้นทางกลับไปทางนครปฐมนะฮะราชบุรีอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าพูดตรงๆนะฮะเขาทำมาเนี่ยเหมือนตั้งใจเลยนะก็เรียกว่าตั้งใจดีกว่าอย่าเรียกว่าเหมือนตั้งใจ ตั้งใจทำมาเพื่อชนกับ Yaris Ativ เลยที่เป็นตัว HEV ด้วยนะ เพราะว่าตัว HEV เนี่ยเขากำลังจะทำการเปิดตัวในเร็ววันนี้ภายในปลายเดือนนี้แหละ ตามกำหนดการไซส์รถไม่ใกล้นะถ้าถามว่าไซส์รถใกล้ไหมไม่ใกล้คันนี้ใหญ่กว่าเยอะพอสมควรนะครับ มันจะอยู่คร่อมกันระหว่าง Altis กับ Camry นะครับอาจจะใหญ่ไม่เท่า Camry แต่ว่าใหญ่กว่า Altis แน่ๆนะครับพูดถึงว่าความยาวเนาะมีมิติที่มากกว่า แล้วก็ช่วงตัวที่เป็น wheelbase ก็ค่อนข้างจะกว้างกว่าด้วย ถ้าเทียบกับ Altis นะครับ แต่ว่าก็ถ้าไปเทียบกับ Camry ก็จริงฐานล้อก็ใกล้เคียงกันไม่ได้ห่างกันมาก เครื่องยนต์ถ้าเป็น ATIV ที่ทราบมาคร่าวๆครับก็จะเป็น 1.5 HEV ครับ แต่ตัวนี้จะเป็น 1.5 PHEV ซึ่งจะต่างกัน ย้ำอีกรอบนะฮะ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ เบนซิน เครื่องยนต์เขาก็โอเค แล้วก็ไปบวกกับการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งก็ใช้ปั่นไฟ ตัวหนึ่งใช้ขับเคลื่อนล้อนะครับ มี regen จาก 1 ใน 2 ตัวนี้ด้วย ตัวเครื่องยนต์นะครับมันจะให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 122 นิวตันเมตร ถ้าเทียบกับระดับชั้นก็โอเค ก็ความแรงพอๆกับของ ATIV ณ ปัจจุบันเลยนะครับ ที่เป็นเครื่อง 1.2 ลิตร แต่ตัวนี้มันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่ให้กำลังแรงสูงสุดอยู่ที่ 197 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร มาอีก 1 ชุด ประกบเข้าไปนะครับ คอยช่วย ผมว่า 8-90%ในการขับขี่ ถ้าเกิดเราไม่ขับเร็วมากเนี่ย จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหมุนเกือบทั้งนั้น ถ้าทำงานร่วมกันนะครับ แบบ parallel เลยนะ แบบกดสุดกำลังเนี่ยมันสามารถรีดกำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 218 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร โดยประมาณนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ คันนี้ยังสามารถรับไฟฟ้านะครับจากภายนอกเข้ามานะครับ มาเก็บในแบตเตอรี่ครับของ BYD ครับ ซึ่งเขาเรียกว่า BYD Blade เนี่ยอีก 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ในส่วนของรุ่นตัวนี้นะ รุ่นท็อปนะครับที่เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับทำให้คันนี้นะครับสามารถวิ่งนะครับในระยะทางในโหมด EV นะครับเป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้ มากถึง 120 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับ ซึ่งก็ถือว่าไกลมาก ถ้าบอกว่ามวลรวมทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ทำไมมันคุ้นๆจังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันต้องคุ้นแน่นอน เพราะว่าเครื่องนี้ถูกยกมาทั้งหมดจาก BYD Sealion 6 นะครับ ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้เขายกมาทั้งหมดมาใส่คันนี้แต่คนละแพลตฟอร์ม แล้วก็มีการจูนเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันเล็กน้อยให้เหมาะกับตัวรถที่เป็นแบบซีดานไซส์นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว Sealion 6 มันจะเป็น SUV ไซส์ C ซึ่งมันก็จะต่างกันพอสมควร มันเลยมีการปรับนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรูปแบบซีดานขนาดนี้ เป็นการลดไซส์ตัวรถ แต่ว่าได้กำลังขุมพลังเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนพอขับจริงๆแล้วอ่ะ เฮ้ยมันสนุกกว่าเห็นๆนะเพราะว่าคันมันเล็กกว่าครับ ได้คล่องกว่านะครับ ได้กำลังแรงมากๆนะครับ แรงบิด 300 นิวตันเมตรมาใส่ในรถสไตล์นี้ถือว่าโหใช้ได้เลย โอเค แน่นอนถ้าเกิดคุณเคยสัมผัสกับที่เป็น Seal ธรรมดาที่เป็นซีดานรถไฟฟ้าแบบ EV เนี่ย อันนั้นมันแรงสุดโต่งแล้ว ถ้าตัวท็อปมันคือแรงสุดโต่งแล้ว แต่อันเนี้ยคือมันเหมาะมากมันใส่กับตัวนี้คืออยากได้ความแรงมาเมื่อไหร่ก็กดได้นะครับ อยากได้การเร่งนะครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งแซงก็ทำได้เลย ยิ่งถ้าขับในเมืองแบบปุ๊บช่องไปมาเข้าตามช่องสอดแทรกไปตรงต่างเนี่ยโอ้โหสบาย เรียกได้เลยว่าเหลือเฟือขับทางไกลแบบนี้ยังต้องการเร่งแซงอะไรพวกนี้ใช้ได้เลย0ถึง100เนี่ยเขาเคลมไว้ 7.5 วินาที เรายังไม่ได้ test นะว่าได้ที่เท่าไหร่กันแน่ แต่ว่าถ้าดูตามสเปคแล้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ารถมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับ โอเคมันจะมีแบตเตอรี่รองพื้นอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หนักเท่าพวกแบตเตอรี่ที่เป็นระดับ 5-60 กิโลวัตต์ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไซส์ก็ค่อนข้างต่างกัน และที่สำคัญคือตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ที่ปกติเราจะใช้เป็นพวกแผ่นธาตุใส่ลงไปเพื่อจะเก็บประจุไฟเนี่ยไม่ใช่แล้ว ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นลิเธียมไอออน LFP นะที่รับรองระยะรับประกันแบบยาวๆเลย คุณไม่ต้องเปลี่ยน คือคนอื่นก็ใช้เป็นแบบแผ่นธาตุเป็น 12 โวลต์ทั่วไปประเภทแบบว่าเปิดประตูรถทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วเช้ามาสตาร์ทไม่ติดอ่ะคันนี้ไม่ใช่ รูปแบบ LFP อ่ะพอเวลาที่เกิดไฟมันถูกปล่อยออกไปเรื่อยๆ แล้วมันเริ่มหมดอ่ะมันจะถูกตัวแบตก้อนใหญ่เข้าไปกระตุ้นไฟนะครับ ให้มันเข้าไปอยู่ในตัวแบต 12 โวลต์เพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลย เปิดประตูทิ้งไว้ ลืมล็อกประตูข้ามคืนไว้ แบตไม่หมดแน่นอนทำให้เชื่อใจได้แล้วก็มีระบบรับประกันอะไรของเขาค่อนข้างยาวนาน เครื่องยนต์โอเคแล้ว ส่วนเรื่องช่วงล่างมันยังถูกเซ็ตมานุ่มเหมือนเดิม คล้ายๆรถจีนด้วยแต่ดีขึ้นกว่าถ้าเทียบกับตัวที่เป็น Sealion 7 ตัวนี้จะดีขึ้นนะครับ เวลาขับทางไกลแล้วไม่หวงเหวงขับเร็วก็ไม่ได้แบบถึงขนาดร่อนอะไรเงี้ย ถ้าเป็น Sealion 7 ที่เราเคยไป test กันเนี่ย เราจะบอกเลยว่า โอ้โห เจอช่วงล่างที่แบบนุ่มมากๆขับเร็วๆแล้วมันจะเอาไม่อยู่ด้วยความแรงครับแต่คันนี้ผมว่าพอดีใช้ได้แต่มันอาจจะนุ่มไปนิดนึงสำหรับผมนะผมอยากได้ที่มันแบบแข็งกว่านี้อีกนิดนึงเพื่อเวลาขับเร็วๆเนี่ยให้มันแบบหนึบกับพื้นได้มากกว่านี้เวลาเราเปลี่ยนเลนเร็วๆอะไรเงี้ยครับรอบนี้เนี่ยโอเคขับตรงๆก็ไม่มีปัญหานะครับได้ความนุ่มนวลด้วยแล้วก็ได้ความเกาะถนนด้วยแต่เวลาอาจจะมีเวลาเราขยับเปลี่ยนเลนเร็วๆเงี้ยอาจจะมีอาการบ้างเล็กน้อยนะครับที่จะทำให้รู้สึกโหวงๆไปแต่ไม่เท่า Sealion 7 แน่นอน ตัวนี้ช่วงล่างดีกว่าดีขึ้นเยอะนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นๆที่อยู่ในค่ายนะครับคุณขับเร็วๆเนี่ยมันขึ้นได้เร็วมากเพราะด้วยความเป็นรถ Plug-in Hybrid โดยเฉพาะที่ช่วงที่เขามีแบตเตอรี่ด้วยเนี่ยเยอะๆเนี่ยสบายๆเลยส่วนพวงมาลัยนี่ผมว่ามันยังคมน้อยไปนิดนึงนะครับยังมีความเบาๆโหวงๆหน่อยครับเวลาขับเร็วๆอาจจะมีบ้างที่เราต้องคอยขยับพวงมาลัยบ้างนิดหน่อยในกรณีที่เราขับเร็วมากๆน้ำหนักมันเบานะครับแต่แน่นอนเขา target อ่ะเขาจะเป็นพวกวัยรุ่นแล้วก็สาวๆอะไรเงี้ยถ้าใช้แบบนี้ผมว่าเขาชอบนะมันพวงมาลัยมันเบาใช้งานง่ายในเมืองเนี่ยสบายเลยหมุนซ้ายหมุนขวานี่ไม่ต้องเมื่อยแขนแน่นอนครับแต่ว่าถ้าขับเร็วๆอ่ะผมยังอยากได้ให้มันหนืดกว่านี้อีกหน่อยนึงนะฮะมันก็ค่อนข้างที่จะเบาไปหน่อยถ้าขับเร็วๆการเก็บเสียงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับกระจกด้านข้างอะไรพวกนี้เสียงไม่ค่อยขึ้นจะขึ้นมาคือในส่วนของข้างล่างเสียงจากพื้นเนี่ยค่อนข้างจะมีมาพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ถึงกับเงียบกริบซะทีเดียวขนาดในช่วงที่เราวิ่งแบบนี้เครื่องยังไม่ติดนะครับเราวิ่งอย่างเงี้ยเสียงยางจากข้างล่างค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าที่เราใช้อยู่นี่คือยางไส้หลุนผมไม่แน่ใจว่าคุณภาพมันจะสู้พวกถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนเป็นยางพวกยางมิชลินเป็นยาง Bridgestone เป็นยางโยโกฮาม่าอะไรพวกนี้เป็นยางเงียบอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับแล้วอีกอย่างคือตัวช่วงล่างที่นุ่มมันก็เป็นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาใช้ยางขอบ 17 มีความหนาของตัวยางพอสมควรเหมือนกันก็เลยทำให้ค่อนข้างนุ่มแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนขยับสมมุติอาจจะขยับนะครับตัวแม็กซ์เพิ่มเป็น 18 แล้วก็ขยายหน้ายางให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยทำให้แก้มมันเตี้ยลงอาจจะหนึบขึ้นก็ได้นะแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยระยะทาง EV ที่หายไปนะครับบริโภคน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นก็ต้องแลกกันเพราะว่าสัมผัสหน้ายางมันเยอะมากขึ้นอย่างอื่นเรายังไม่ได้เทสครับตัวนี้ที่เราพอรู้ก็คือระยะ EV 100% เนี่ยเราอาจจะรู้ได้เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงว่าเมื่อจังหวะที่เครื่องมันติดเนี่ยมันจะได้กี่กิโลเมตรแล้วตอนนี้เนี่ยเราวิ่งไปประมาณสัก100กิโลเมตรได้แล้วมั้งยังมีแบตเหลืออยู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าใกล้เคียงมากๆกับการที่เราจะสามารถทำในระดับ120กิโลเมตรในโหมด EV ล้วนๆได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องน้ำมันเดี๋ยวดูปลายทางทีว่ารอบนี้เราขับ200กว่ากิโลเมตรเนี่ยเราจะเติมน้ำมันไป กี่ลิตรนะแต่ต้องบอกเลยว่ารถผมเนี่ยไม่ชนะคนอื่นแน่ๆนะครับเพราะว่าขับปกติมากๆนะครับรอบนี้เราก็จะมีแข่งขันกันนิดหน่อยว่าใครจะทำอัตราประหยัดได้ดีที่สุดแต่คันเราไม่ใช่แน่ๆต้องบอกเลยเพราะว่าเราขับพยายามให้ปกติมากที่สุดนะครับนี่เราก็ขับตามเส้นทางตามเมืองปกติเลยใช้ความเร็วข้างหน้ามีเท่าไหร่เราก็ไปได้เท่านั้นประมาณนี้ระบบความปลอดภัยคงยังไม่ได้ละเอียดมากๆครับเพราะว่ามีเวลาอยู่ประมาณวันเดียวอ่ะอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมว่าตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยที่มันเปิดใช้งานอยู่คือตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนเนี่ยมันก็ดึงอยู่ตลอดเวลานะเนี่ยผมออกเลนออกปั๊บยังไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะดึงกลับอยู่ตลอดเวลาซึ่งดึงกลับไม่ได้ดึงแบบโอ้โหกระโชกโฮกฮากด้วยค่อยๆดึงกลับเข้ามาถือว่าใช้ได้ Adaptive Cruise Control ยังไม่ได้ลองใช้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างอาจจะไม่เต็มระบบไม่เท่ากับรุ่นแบบใหญ่ๆที่เขามีระบบนู่นนี่นั่นมากมายแต่ผมว่าครบถ้วนอยู่เหมือนกันนะครับระบบ Blind Spot มีให้นะครับ Rear Cross Traffic Alert ก็มีให้มีเตือนการชนด้านหน้ามีให้มีเบรกอัตโนมัติด้านหน้าให้นะครับแต่ว่าเบรกอัตโนมัติด้านหลังไม่มีอาจจะมีขาดไปบ้างเล็กน้อยๆถุงลมนิรภัยมี6ลูกนะครับมีซ้ายขวามีม่านด้านหลังอะไรเงี้ยมีครบนะครับก็ถือว่าเท่าที่จำเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นก็โอเคใช้ได้หน้าจอก็ชัดเจนดีนะครับขนาดแดดดีๆมันก็ยังสู้แดดได้ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับในการใช้งานนะครับมันอาจจะพลิกไม่ได้ก็จริงเหมือนกับ รุ่นอื่นๆที่ BYD เคยมีไว้ให้เนี่ยแต่ก็ถือว่าผมว่าไม่จำเป็นหรอกผมจะตั้งทำไมผม ไม่ชอบตั้งเลยตั้งมันเกะกะมันจะบังโดยรวมคือใช้ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเวลาเราอยู่กับมันน้อยไม่ได้เยอะมากถ้าวันไหนครับมีโอกาสนะครับผมจะทดสอบให้หมดเลยนะครับถ้ามีโอกาส0 ถึง 100ก็จะทำ0 ถึง 100และที่สำคัญผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมใช้งานแบบที่ผม test ทั่วๆไปกับทุกคันที่ใช้งานเนี่ยวิ่ง EV จริงๆจะได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าวิ่งแบบไฮบริดนะครับจะได้เท่าไหร่ ครับอันนี้เดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนนะครับไว้งวดไหนมีโอกาสได้เอา test เดียวแล้วค่อยว่ากันครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลายทางอีกทีครับว่าอัตราประหยัดที่เราทำได้ในครั้งนี้ครับขับแบบปกติเลยจะได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปว่ากันครับเรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะฮะโดยรอบนี้ฮะเราจะลองดูนะครับว่ารถสามารถวิ่งเป็นแบบ EV ได้แค่ไหนนะฮะตอนนี้แบตเตอรี่ที่เรามีครับคือ 93% นะตัวระยะทางนะ ตอนนี้นะเริ่มต้นที่ 13 กิโลเมตรนะครับนี่เริ่มต้นแล้วเราจะดูนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโหมด EV ตรงนี้นะฮะ จะโหมด EV ตรงนี้แล้วก็เราจะดูกันนะครับว่า จนถึงเครื่องติดนะครับจะวิ่งได้ประมาณกี่กิโลเมตรครับจุดหมายปลายทางแรกครับที่เรามาถึงณตรงนี้ครับประมาณแถวแถวอัมพวานะครับซึ่งเราวิ่งมาเนี่ยตรงนี้จบที่101กิโลเมตรนะฮะเราออกมาเนี่ยคือเริ่มจาก13กิโลเมตรใช่ไหมที่เราดูตอนแรกเนาะใช้ไป88กิโลเมตรและไฟที่เราใช้ไปตอนนี้เหลือแค่ 36% นะครับก็ประมาณ 57% นะครับที่เราใช้ไปตัวเลขที่ผมได้ดูดิสิถ้าคูณ 100% เนาะ นี่ แบต 100% ผมจะวิ่งได้ 154 กิโลเมตรเวอร์หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ ต้องไปดูปลายทางจริงๆอีกทีนะแต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ยคือไม่ลดเลยวิ่งมา 88 โลน้ำมันไม่ลดเลยไม่ติดเลยนะครับอันนี้ภาพโดยรวมจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงครับตอนนี้ผมขับกันมาเรียบร้อยครับตอนนี้อยู่ในปั๊มนะฮะรอที่จะทำการเติมน้ำมันกันนะตอนนี้ผมวิ่งมาทั้งหมด เท่าไหร่เราหักไป13นะ240 กิโลเมตรเป๊ะๆเลยนะครับตอนนี้เราไปดูกันครับว่าเราจะเติมน้ำมันลงไปทั้งหมดกี่ลิตรนะจำไว้นะครับ240 กิโลเมตรฮะ ถึงคิวเราแล้วฮะเบอร์ 4 คันนี้ครับกำลังจะทำการเติมน้ำมันครับนี่กำลังจะเข้าสถานีเติมน้ำมันนะฮะนี่เลยนี่เซ็ตศูนย์แล้วนะฮะข้างหลังเซ็ตศูนย์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่า เราจะเติมกันไปสักกี่ลิตรฮะ มา ตอนนี้เราแกะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เซ็ตศูนย์เรียบร้อยแล้วครับเหลือจะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ240 กิโลเมตรนะฮะที่เราขับกันไปมาดูเติมด้วยน้ำมัน 95 เหมือนเดิมครับ อุ้ยนานเหลือเกินนะฮะ <laughs> ตัดแล้วฮะอันนี้คือตัดหนึ่งตัดเนี่ยเขาจะเขย่านะครับอีกข้างละ3ครั้งแบบนี้เลยเขย่า2 3แล้วก็จะเติมนะครับให้น้ำมันจนถึงคอเลยนะฮะ
โอเคปิดครับ
โอเค เนี่ยฮะเติมน้ำมันแบบ ระดับถึงคอประมาณนี้เลยนะนี่ปิดไปนะฮะแล้วเราก็จะ
อ๋อไม่บอกด้วยไม่บอกด้วย
จุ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 ฮะ จุจุนะฮะโอ้ย เราเห็นแล้วฮะว่าตัวเลขที่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าเป็นความลับนะเดี๋ยวเราไปหารกันดูดีกว่าว่า รอบนี้เราทำตัวเลขได้ที่เท่าไหร่ครับมาคำนวณตัวเลขครับเราวิ่งกันไปนะฮะทั้งหมดนะครับ240 กิโลเมตรครับเมื่อกี้เติมน้ำมันไป 5.84 ลิตรนะครับนี่240 กิโลเมตรเติมน้ำมันไป 5.84 ลิตรนะฮะเท่ากับ โอ้โหทริปนี้ครับ41 กิโลเมตรต่อลิตรครับโอ้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปครับวิ่ง240 กิโลเมตรมี ไฟฟ้าใช้งานช่วยงานไปแล้วเนี่ย ถึง100 กิโลเมตรครับที่เหลือก็เป็นระบบไฮบริด ทั้งหมดเลยนะครับเติมน้ำมันไปแค่เอาเป็นว่าตีซะว่าตีต่างนะครับน้ำมันวิ่งแบบไฮบริดนะอ่ะลองคิดแบบน้ำมันนะล้วนๆเลยนะสมมติผมหักไป100นะเหลือ140 กิโลเมตรนะฮะหารจุด 5.84 นะครับอันนี้คือระบบไฮบริดล้วนๆเลยนะ ก็ยัง23 โลลิตรนะ เอ้ยนี่หักไฟฟ้าไปแล้วนะประหยัดหรือไม่ประหยัดเนี่ยผมคงไม่ตัดสินนะฮะแต่ผมว่าตัวเลขขนาดนี้เนี่ยหาที่เทียมกันยากเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับราคาค่าตัวนะครับของ BYD Seal 5 คันนี้ครับในเครื่องยนต์ DM-i Super Hybrid คันนี้ครับราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เรายังไม่ทราบกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่เปิดราคาครับ เขาจะเปิดราคากันวันที่ 8 สิงหาคมนี้ครับ โดยเขาบอกว่าจะผลิตนะครับทั้งหมด 2 รุ่นย่อยครับ นั่นคือรุ่น Standard ครับ และรุ่นนี้ครับนี่คือรุ่นพรีเมียม ราคาสูงสุดเลย แต่ว่าคาดกันว่านะครับราคาไม่เกินล้านแน่นอน และอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะแตะแถวแถวใกล้ๆเคียงกับรถของค่ายคู่แข่งที่เราเคยเอ่ยชื่อไปแล้วก็เป็นได้ครับ แล้วเราจะมาดูกันว่ารถคันนี้ครับจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แต่ส่วนอื่นๆครับในส่วนของการขับดีแค่ไหน รถมันดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ที่เราไม่ชอบตรงนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าเชื่อผมทุกอย่างครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องไปดูด้วยตัวเองนะครับที่โชว์รูมของทาง BYD ครับไปที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้นะฮะไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสครับและที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดแล้วคุณจะได้รู้เลยครับว่า BYD Seal 5 คันนี้นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid หรือว่า DM-i Super Hybrid คันนี้ครับมันจะเหมาะสมกับคุณหรือไม่แล้วมันจะคุ้มค่าราคาที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิว Dev Drive ในของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนเลยนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวการขับรถแบบนี้นะครับ การพาชมรอบคันรถใหม่ครับ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่โรงแรมครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ